อแร่นะคะสำหรับท้องเสียแล้วก็สำหรับการเสียเหงื่อเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมใช้แทนกันได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเภสัชกรธนพร หิรัญสถิตนะคะเป็นเภสัชกรประจำร้านยา LAB PHARMACY เวลาที่ร่างกายของคนเราเนี่ยมีการสูญเสียน้ำนะคะในปริมาณมากไม่ว่าจะเป็นเกิดจากการท้องเสียอาเจียนหรือว่ามีการเสียเหงื่อเนี่ยร่างกายของเราอะค่ะจะมีการสูญเสียเกลือแร่ค่ะไปพร้อมๆกับน้ำตรงส่วนนั้นด้วยเมื่อเรามีการสูญเสียในปริมาณมากค่ะจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้ภาวะขาดน้ำอะค่ะถ้าสมมติว่าเราเกิดเป็นอาการเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยก็อาจจะมีอาการรู้สึกกระหายน้ำนะคะอ่อนเพลียเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราขาดน้ำในปริมาณที่ค่อนข้างมากอะค่ะมีภาวะขาดน้ำที่รุนแรงก็จะมีอาการที่หนักมากขึ้นอาจจะมีอาการเวียนศีรษะไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้นะคะความดันโลหิตเนี่ยอาจจะลดลงชีพจรเต้นเร็วขึ้นอาจจะนำไปสู่ภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีการสูญเสียน้ำเนี่ยการชดเชยเกลือแร่และน้ำตรงนี้ค่ะจึงสำคัญมากนะคะเกลือแร่ที่เราใช้ในการทดแทนการสูญเสียเกลือแร่และน้ำตรงส่วนนี้หลักๆที่เราเจอเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทแรกนะคะก็คือจะเป็นเกลือแร่สำหรับท้องเสียเกลือแร่สำหรับท้องเสียค่ะที่เราพบเห็นก็จะเป็นลักษณะของยาเป็นซองๆเล็กๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะพบได้ตามร้านขายยาแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปส่วนประกอบหลักของเกลือแร่สำหรับท้องเสียเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกลือแร่เช่นพวกของโซเดียมนะคะแล้วก็อย่างประเภทที่2ก็จะเป็นเกลือแร่สำหรับการสูญเสียเหงื่อที่ใช้ในการออกกำลังกายต่างๆนะคะเกลือแร่ประเภทนี้ก็จะมักพบในรูปแบบของที่เป็นซองผสมน้ำหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มสำเร็จรูปที่บรรจุในขวดตามร้านสะดวกซื้อต่างๆทั่วไปเกลือแร่ประเภทนี้ค่ะส่วนมากส่วนประกอบหลักจะเป็นน้ำตาลในส่วนของกลูโคสเป็นหลักเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายสูญเสียเหงื่อเนี่ยเราจะเสียน้ำตาลมากกว่าเกลือแร่นะคะเราก็จะมาตอบกันว่าเกลือแร่สำหรับท้องเสียแล้วก็เสียเหงื่อเนี่ยสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหมก็จะตอบว่าไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะเพราะว่าเกลือแร่ที่ใช้สำหรับการสูญเสียเหงื่อเนี่ยเนื่องจากมีปริมาณน้ำตาลที่มากเนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปอะค่ะร่างกายจะมีการดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่ลำไส้ซึ่งจะทำให้ลำไส้ของเราอะค่ะมีการกระตุ้นให้เกิดการขับถ่ายมากขึ้นดังนั้นเรามีอาการท้องเสียอยู่หรือว่าเราอาเจียนเนี่ยแล้วเรามีการใช้เกลือแร่สำหรับชดเชยเหงื่อตรงนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้อาการเหล่านี้ค่ะแย่ลงได้และนอกจากนี้นะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะหาเกลือแร่ไม่ได้แล้วมีการใช้น้ำอัดลมผสมเกลือเพื่อจะใช้ในการทดแทนตรงนี้ก็จะบอกว่าจริงๆไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเกลือแร่ในรูปแบบนี้จะค่อนข้างคล้ายกับเกลือแร่ที่ใช้ในการสูญเสียเหงื่อก็คือน้ำตาลจะมีปริมาณค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นอาการท้องเสียค่ะก็อาจจะทำให้แย่ลงได้เช่นกันรวมถึงว่าในน้ำอัดลมเนี่ยมีการอัดแก๊สเข้าไปนะคะซึ่งแก๊สตรงนี้อาจจะทำให้เรามีอาการท้องอืดหรือว่ามีการระคายเคืองต่อเยื่อบุทางเดินอาหารซึ่งในช่วงที่เราท้องเสียเนี่ยเยื่อบุทางเดินอาหารเนี่ยจะค่อนข้างมีความเสียหายอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้อาการแย่ลงเกิดอาการท้องอืดหรือว่ามีอาการปวดท้องค่ะเพิ่มมากขึ้นได้นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีเทคนิคนะคะในการใช้เกลือแร่สำหรับท้องเสียเนี่ยมาแนะนำกันในวันนี้เพื่อให้ใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะอย่างแรกนะคะเกลือแร่สำหรับท้องเสียเนี่ยปกติค่ะจะมีสัดส่วนที่ระบุไว้ข้างๆซองเราจะต้องผสมนะคะกับน้ำดื่มที่สะอาดตามสัดส่วนที่เขาระบุข้างๆซองถ้าเกิดสมมติว่าสัดส่วนมีความผิดเพี้ยนไป จะทำให้ความเข้มข้นของเกลือแร่ตรงนี้ค่ะอาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียมากยิ่งขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่เราผสมแล้วอะค่ะ เราก็จะเก็บได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องทำการทิ้งไปแล้วก็ผสมใหม่ถ้าเกิดเรายังมีอาการอยู่อีก ในการทานนะคะ เราจะต้องค่อยๆจิบค่ะ ถ้าเกิดเราสมมติว่าทานแบบดื่มแบบทีเดียวรวดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียมากขึ้นได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ค่อยๆจิบแทนการกินน้ำนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการท้องเสียจะดีขึ้น แล้วหลังจากอาการท้องเสียดีขึ้นแล้วให้เรากลับมาทานน้ำเปล่าเหมือนเดิม เพราะหากถ้าเกิดสมมติว่าอาการท้องเสียเราเนี่ยหายแล้ว แล้วเรายังมีการดื่มเกลือแร่เข้าไปเนี่ย เกลือแร่ที่มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเกิดเป็นภาวะบวมน้ำหรือว่าถ้าเกิดในกลุ่มของผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นความดันโลหิต หรือว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเกิดเป็นอันตรายได้เลยเช่นกัน นอกจากนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการกินเกลือแร่เข้าไปแล้วมีอาการอาเจียนออกมา ไม่แนะนำให้ทานเกลือแร่กลับเข้าไปทันที เพราะอาจจะทำให้เกิดการอาเจียนใหม่ได้นะคะ ควรจะเว้นสัก 10 นาทีนะคะแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ป่วยอะค่ะมีภาวะที่ขาดน้ำค่อนข้างรุนแรงเนี่ยการทานเกลือแร่ตรงนี้ที่ชดเชยเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้แล้ว ตรงส่วนนี้ค่ะก็แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการชดเชยเกลือแร่นะคะ ทางหลอดเลือดดำจะดีกว่าค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการท้องเสียนะคะ ไม่ควรจะเอาเกลือแร่สำหรับชดเชยเหงื่อหรือว่าเกลือแร่ที่ผสมเองมาใช้ทดแทนค่ะ ควรจะใช้เป็นเกลือแร่สำหรับท้องเสียเท่านั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าหากไม่มั่นใจยังไงสามารถปรึกษาเภสัชกรของเราได้เสมอค่ะ